พอในสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าก็เป็นภาพหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการให้ความเห็นใจให้ความรัก สอง มองม้ามองเห็นปัญหาครับ การมองเห็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะตัวเรานะครับ เกษตรกรต้องมองเห็นปัญหาไปนั่งคุยกันครับ ผมเคยชินกับการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมโคเนื้อในภาคอีสานและภาค เหนือตอนล่าง ผมเคยอยู่พิษณุโลกเนี่ยไปสุโขทัยเนี่ย พอลงไปภาคใต้ครับ เข้าไปในพื้นที่เห็นแต่สวนยางครับ ไปหาวัวนมไม่เจอ ดรนันอยู่ดรอ้วนเนี่ยอยู่ประจวบยังมีวัวนมนะอาจารย์ ผมลงไปถึงสุราษฎร์เนี่ยไม่มีวัวนม คุณกิตศักดิ์ก็ผสมแต่วัวเนื้อไม่ได้ผสมวัวนมนะครับ เห็นสวนปาล์มครับ single system ระบบเกษตรแบบเดี่ยวเลย mono system ไล่วัวออกไปอยู่ตามข้างทางถึงมีเพราะกลัวมันไปกินยอดมันยอด ยางพาราเพราะสมัยยางพาราราคากิโลละ180 บาทเชื่อไหมครับกินยอดหนึ่งป่าไปแล้ว70 บาท ต้นปาล์มก็เหมือนกันดังนั้นเกษตรกรเริ่มขายวัวทิ้ง ขายถูกครับ หรือไม่ขายก็ปล่อยมันเลยนะครับอันนี้จากสงขลาครับใครมาจากสงขลาบ้างเคยเห็นภาพนี้บ้างไหม ปล่อยวัวไปกินขยะแล้วครับ แล้วเกษตรกรหลายๆคนไม่สนใจเลี้ยงพอเข้าไปบอกผมปลูกปาล์มอาจารย์ผมต้องการเงินจากปาล์มผมปลูกยางยางกำลังราคาดีผมไม่สนหรอกวัว เราไปนั่งคุยกันปรากฏว่าคุณ อุทัยจุดเส้งอยู่ท่าชนะบอกอาจารย์ ผมนี่นะตอนนี้เงินซื้อปุ๋ยแพงมากปีละ 200,000 300,000 ผมจะลดต้นทุนได้ไงอ่ะคุณก็ทำปุ๋ยสิปุ๋ยต้องทำยังไงก็เอาขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่พวกนี้เรามาทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก คุยไปคุยมาอาจารย์ ผมต้องซื้อขี้วัวจากราชบุรีจากภาคกลางไปค่าขนส่งกิโลละบาท เริ่มคิดแล้วว่าแล้วปัญหาเราอยู่ตรงไหนอ่ะมองร่วมกันปรากฏว่าปัญหาอยู่ที่เราไม่มีมูลสัตว์ตรงนี้ครับผมตะเวน ท่าชนะชัยยากาญจนดิษฐ์เฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ก่อนนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดว่าเลี้ยงสัตว์ดีร่วมกับสปก.ครับดังนั้นท่านอย่าลืมว่าเวลาท่านถ่ายทอดเทคโนโลยีต้องร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่วิวัฒนาการเริ่มเกิดขึ้นเช่นสปก.กรมปศุสัตว์เกษตรจังหวัด นะครับ อุ้มลูกมาดู เหมือนอาจารย์หนูนะครับวันนี้ก็เอาลูกมาด้วยนี่คือความรักน่ารักมากนะครับเป็นภาพที่น่ารักมากครับ แล้วก็เกษตรกรก็มารวมกันสปก.ประสานงานเราแทบไม่ต้องประสานงานแต่เราให้ความรู้ นะครับเห็นเกษตรกรจดภาพเหล่านี้ครับแล้วก็เกิดการเลี้ยงวัวในสวนปาล์มเกิดขึ้นเพราะเลี้ยงวัวในสวนปาล์มเอาอะไรให้กินแหละครับ แน่นอนครับ ว่าจะต้องเอาทางปาล์มแล้วเขาได้อะไรครับได้ขี้วัวได้มูลนะครับถ้าพูดกับเกษตรกรว่าขี้นี่สุภาพนะครับแต่พูดกับนักวิจัยก็ต้องบอกมูลชาวบ้านไปพูดบอกว่ามูลเนี่ยชาวบ้านงงอาจารย์มูลคืออะไรครับ แล้วก็ได้มูลสัตว์ขี้วัวมาเยอะฟาร์มนี้นะครับของกำนันเซ้งเนี่ยพื้นที่1,000 ไร่ปลูกปาล์มเคยใช้เงินปีละ 200,000 ถึง 300,000 ณ ปัจจุบันใช้แค่100,000 เดียว จากการใช้ขี้วัวเข้าไปครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็มีการใช้มูลสัตว์เข้าไปในสวนอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนได้มูล ไส้เดือนน้ำหมักไส้เดือนได้เป็นผลิตภัณฑ์ครับแล้วก็เป็นปุ๋ยครับจุดประสงค์นะครับก็เลยเกิดขึ้นว่าเอาเรามาสร้างโมเดลกัน จากการปลูกปาล์มนี้ก็จะได้ปาล์มส่งโรงงาน แต่ณปัจจุบันเรามาคุยว่าได้ผลปาล์มและผลพลอยได้มาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคนมโคเนื้อเลี้ยงแพะได้มูลมาปลูก พืชในร่องสวนปาล์มสวนยางแก๊สชีวภาพเกิดขึ้นจากมูลสัตว์ แล้วก็เอากลับมาเป็นปุ๋ยในสวน นี่เป็นโมเดลที่ตั้งขึ้นแล้วก็ทำงานตามนี้เลยครับ ไปบรรยายกับกลุ่มเกษตรกรนิคมต่างๆ ในการที่จะปลูกปาล์มก็ต้องทำแบบโมเดลนี้เขาถามกลับมาครับว่าโมเดลนี้อาจารย์ทำหรือยัง เราก็ต้องกลับมาครับ ก็เลยเกิดองค์ความรู้ขึ้นมาต่อยอด องค์ความรู้ตรงนี้มันจะเกิดต่อเนื่องถ้าเราลงพื้นที่เดิมๆนะครับ ไม่มี1ก็ต้องเกิด2เกิด3เกิด4เกิด5เกิด6ผมทำงานวิจัยมาเรื่อยๆ ตอนนี้มีงานวิจัยในพื้นที่เดียวเนี่ยประมาณ 12 งานทดลองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะสร้างองค์ความรู้สักงานความรู้เนี่ยเปรียบเสมือนเราวิเคราะห์คนป่วยเหมือนหมอ ปศุสัตว์มาดูเห็นอาการนี้ นักวิชาการมาดูเห็นอาการนี้สปก.มาดูเห็นอาการนี้ ทุกคนเห็นคนละมุมกัน แต่จะคอมโพมไมซ์หรือการจัดการบริหารจัดการได้อย่างไร ผมจบที่เดียวกับท่านดร.ชัยวันนะครับดร.ชัยวันทำเรื่องใบปาล์มมาจากมาเลเซีย ทำอาหารแพะแล้วก็ดูซากใช่ไหมครับอาจารย์ผมทำวัวกับควายดร.ปราโมทก็ทำแพะนะครับ เราก็ฝังใจว่าสักวันหนึ่งกลับไปเมืองไทยเนี่ยจะต้องทำให้ชาวบ้านไทยเนี่ยขายใบปาล์มไปญี่ปุ่นได้กิโลเท่าไหร่ครับ มาเลเซียส่งปาล์มไปญี่ปุ่นใบปาล์มเนี่ยกิโลละ4 บาท เขาเคยซื้อยอดอ้อยจากกาญจนบุรีราชบุรีไปณปัจจุบันเมืองไทยเวลาตัดอ้อยทำไงเผาอ้อยครับ ยอดไม่ได้ และเราไม่สามารถขายยอดอ้อยไปให้กับญี่ปุ่นหรือเกาหลีได้ มาเลเซียกับอินโดนีเซียจึงขายได้ เราก็คิดว่าเอ๊ะกลับไปต้องไปคุยเรื่องนี้แหละ ก็เลยเกิดงานทดลองที่หนึ่งเรื่องการใช้ประโยชน์จากทางใบปาล์มเป็นอาหารสัตว์ครับ ใบปาล์มนี้มีโปรตีนสูงกว่าฟางข้าว โปรตีน 5% แต่การย่อยได้น้อย และการกินได้ก็จะไม่ดีถ้าเราสับไม่ดี ก็ให้นักศึกษาร่วมกับ ทำเป็นโปรเจกต์ก่อน แล้วก็เป็นร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ เห็นไหมครับว่าการทำงานร่วมกันหลายมหาลัยดีอย่าง ก็คือเราไม่ต้องลงทุน ผมไม่ใช้วัวราชมงคลเพราะผมไม่มีวัวตอนนั้นนะครับ แล้วก็ราชภัฏเองก็เข้าสังคมเข้าชุมชนได้ดี ครับงานทดลองดำเนินไปนะครับเศษสัตว์นี่คือส่วนของงานทดลองเรา ล้างออกมา แล้วก็เอาไปเลี้ยงในเชิงของ feeding time นะครับ ศึกษา น้ำลูเมน ศึกษาตามปกติ และสุดท้ายกลับไปสู่การถ่ายทอดครับ การถ่ายทอดชาวบ้านต้องได้ลงไม้ลงมือ เครื่องสับเป็นแสน เราจะมีเงินไปซื้อให้ชาวบ้านใช้ไหมครับ แน่นอนงบประมาณมันต้องมาจากหน่วยงานอื่น ดังนั้นฟาร์มทดลองบางฟาร์มมีการชั่งเลยครับว่าวัว 200 ตัวต้องใช้ทางใบปาล์ม1 ตันครึ่งต่อวัน เอาไปเลี้ยง เลี้ยงอย่างเดียววัวกินแล้วรู้สึกน้ำหูน้ำตาไหล จะต้องกินน้ำมันร้องไห้เพราะมันไม่มีอาหารข้น ก็ต้องหาให้มัน เนี่ยวิธีการหมักแตกต่างกันบางคนเอาเกลือมาจะไม่ให้ขึ้นราบางคนก็ใส่ถังหมักอัดให้แน่นตามปกติจนกระทั่ง 10 ปีผ่านไปครับ เราพยายามทำเป็นอาหาร TMR ผสมอัดเม็ด เพราะเรายังฝังใจว่ามาเลเซียอัดเม็ดด้วยมูลค่า 20 ล้าน เราจะลงทุนประมาณ 2,000 บาทเพื่ออัดเม็ดนะครับ 10 ปีผ่านไปตอนนี้กรมปศุสัตว์ได้ซื้อถังไปแจก ได้มีเครื่องสับไปแจก จังหวัดนครศรีธรรมราชชัดเจนครับตอนนี้แถวสีชนเนี่ย เลี้ยงวัวด้วยทางใบปาล์มจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลี้ยงที่กาญจนดิษฐ์ชัดเจน ชื่นใจครับ เกษตรกรมีโรงปุ๋ยในชุมชน จากการใช้มูลสัตว์เกิดขึ้น และเราเองนักวิชาการก็ได้ paper ได้ไปนำเสนอต่างประเทศ ต่างประเทศมาเลเซียได้เห็นแล้วว่าอ้าวดรโอภาสมีเสียแรงที่อยู่มาเรียนมาเลเซียอยู่เอาความรู้จากมาเลเซียไปใช้ในเมืองไทยได้ ครับผมคิดมานานแล้วครับ ผมจะเอาฟางข้าวมาขายกับมันสำปะหลังให้มาเลเซียเหมือนกันครับ คิดอยู่เหมือนกัน ดังนั้น เกษตรกรใช้ทางปาล์มเสร็จบอกว่าจารย์ มันไม่มีอาหารข้นเลยจะทำยังไงเนี่ย มันสำปะหลังต้องไปซื้อจากโคราชโน่นขอนแก่นโน่น เราก็เลยทำงานวิจัยต่อเนื่อง เป็นโครงการศึกษาผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมัน พาเด็กนักศึกษาไปนะครับ ไปสอดส่องตอนแรกก็ไปถามผู้จัดการเขาสุดท้ายเราเห็นนะครับ สายตาไม่อยู่นิ่ง ไปเห็นทลายปาล์มใยปาล์มขี้เค้กตันเท่าไหร่เดาสิครับ ตันละ300 บาท ปัจจุบัน แต่ก่อนให้ฟรีนะครับ โรงงานจ้างไว้ทิ้งด้วย ไปถมที่อีกต่างหากถามคุณจิตรศักดิ์นะณปัจจุบันนี้ถูกมาก เราก็ไปสำรวจว่าโรงงานไหนมีบ้าง โปรตีนเท่าไหร่ NDF ADF ADL ไขมันเท่าไหร่ เอามาลองตากดูให้ไม่แห้ง เอามาคั่วก็ไม่แห้ง เอ้าทำไงว่าเอาใส่ถังไว้ขึ้นราข้างบนแต่ข้างล่างใช้ได้ สุดท้ายให้เด็กลองอัดเม็ดดูอัดได้ทำเป็นส่วนผสมออกมา นักศึกษาก็ดีใจนะครับ ที่โปรเจกต์เล็กๆน้อยๆมันต่อยอดมาสู่การที่เกษตรกรได้ข่าวว่าเห็นอาจารย์โอภาสทำงานแล้วบอกว่าโปรตีน 14% เท่ารำข้าวเอาไป dump เลยครับ dump ให้วัวกินเลย ถามคุณจิตรศักดิ์ครับ พอ dump แล้วเป็นไงครับ วัวขี้เหลว ไขมันไม่ดี มันก็ลงพุงอะพอคนกินไขมันเยอะ เราก็เลยทำต่อ เอ้าเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แน่นอนครับ ให้นักศึกษาทำโปรเจกต์ก่อน pre-test นะครับ ไปอาศัยโรงโม่ปูนเขาทำเป็นอาหารก้อนออกมา ทั้งอัดเม็ดด้วย ได้เป็น ยูเรียโมลาสเซสบล็อกกับเพลเลตออกมานะครับนี่เป็นเพลเลตนะครับแล้วก็ทำเป็นก้อน ที่ขอนแก่นนะครับ ทำออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับจากรำข้าวเราอยู่ภาคใต้ไม่มีรำข้าวครับเราก็เอาขี้เค้กมาออกไปก้อนเห็นวัวรุมกินอย่างนี้ว่าเป็นภาพที่น่าชื่นใจอันนี้เป็นภาพของท่านศาสตราจารย์ดร.เมธาวรรณพัฒน์ผมก็หยิบยืมไปเพราะผมไม่มีวัวนม ผมก็ให้ชาวบ้านอบรมนะครับ ทำขี้เค้กออกมาเห็นไหมเนื้อมันก็จะต่างกันจากใช้รำข้าวใช้กาบฟาง ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันอัดเป็นแบบยากก็ไปซื้อกระถางต้นไม้มาอัดลงกระถางต้นไม้สุดท้ายก็เอามาศึกษากินวันละครึ่งกิโล นะครับเป็นชนิดเม็ดและชนิดก้อนนะครับไม่มีชนิดผงเพราะอันนี้ต้องอัดให้แข็งนะครับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแน่นอนครับเวลาเราไปหาชาวบ้านเราต้องขอกินข้าวเขาก่อนเขาดีใจนะครับปรากฏว่าพอมานั่งจะกินข้าวกับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านจะรู้สึกว่าอาจารย์มาทีไรกินข้าวก่อนทุกครั้งเนี่ยมันเหมือนมีความรู้สึกไม่รังเกียจในสิ่งที่เราทำอยู่อาหารการกิน การอบรมที่โรงแรมเนี่ยไม่สะใจครับเหมือนที่ท่านมาดังนั้น หลายท่านถามว่าอาจารย์ทำไมแต่งตัววันนี้ใส่กางเกงยีนไหมบุกนี้ตรงนี้ผมว่าผมมาพูดเรื่องถ่ายทอดเทคโนโลยีงั้นผมก็ต้องทำตัวให้ประมาณนั้นนะครับก็เสื้อนะครับก็ประมาณนั้นอันนี้นี่เป็นแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเวลาออกพื้นที่นะครับก็เป็นภาพที่เราได้ทำงานเต็มที่ตามหน้าที่ไม่มีเครื่องอัดเม็ดเราก็เอาเครื่องแบบอย่างเงี้ยไปพยายามยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ใช้จอบใช้เสียมใช้อะไรที่มีนะครับสุดท้ายก็คือใช้วัวชาวบ้านนะครับมาทดลองเขาจะได้เห็นว่าใช้ได้จริง ครับใส่กระถางออกมานี่คือการยืดหยุ่น คิดว่านะครับแล้วก็ได้ paper ออกมาได้การ present ออกมาสุดท้ายมันปิดท้ายตรงนี้ครับ ปิดท้ายตรงที่ว่านักวิชาการของเราได้ประโยชน์ก็คือได้ paper ได้การนำเสนอแต่เกษตรกรได้ในส่วนที่เราไปถ่ายทอดและได้ความรักความผูกพัน สุดท้ายแล้ว นอกจากนั้นแล้วครับผมก็ตามฉีดวัคซีนตามฉีดยาให้เกษตรกรทั่วไปนี่พี่หมึกนะครับ แล้วก็ตามชั่งน้ำหนักวัวให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อรู้ว่าอ้าวพอกินอย่างนี้แล้วมันโตไหมอัตราการเจริญเติบโตเท่าไหร่พานักศึกษาไปตระเวนชั่งวัวจนกระทั่งว่าผู้บริหารเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะมันไปไหนของมันใช่ไหมฮะแต่แน่นอนเราทำเรื่องไปราชการ แล้วก็กลุ่มเกษตรกรเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปดูงานซึ่งกันและกันนี่สำคัญมากการที่ให้เกษตรกรได้ไปเรียนรู้ พอสุดท้ายมันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่อาหารข้นก็จะมีงานทดลองของเจกัสนะครับของญี่ปุ่นมาสนับสนุนเรื่องการศึกษาความต้องการโภชนะของโคเนื้อ